มาเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงกับป้าเดือน ป้าเดือนก็มีอันน้ำยาปลาทูเนาะค่ะเนาะ เอาลูกชิ้นใส่พร้อม ป้าเดือนเฮ็ดบ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก กินอันบ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอันป้าเดือนก็ฝานผัก แล้วก็มีถั่วนำ ไปซื้ออันขนมจีนมาได้เข่งน้อยๆ เอาอันไว้กินเคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่งเอาไปให้หมู่กินนำเนาะค่ะเนาะ เอาไปอันแจกหมู่กินนำ ว่าสิได้จักสองสามเปาะ ไปฮอดร้านค้าเพิ่นขายเบิดก่อนก็เลยบ่ได้อัน ได้มาน้อยๆ ได้มาก็เลยแบ่งหมู่ไปกินนำเนาะค่ะเนาะ น้ำยาก็แบ่งหมู่ไปนำ เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเช้า เพิ่นนั่นเฮ็ดกับข้าวไว้หลายก็เลยอุ่นไว้กินเนาะค่ะเนาะ เทิงเพิ่นกินขนมปังยามมื้อเช้านำ ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวเท่าใด เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าว ก็เฮ็ดขนมปัง เฮ็ดกับข้าว ทอดไข่ดาว เฮ็ดน้อยๆ แหน่ๆ ไป เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวปานใดเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยเฮ็ดไว้กินเจ้าของเล็กๆ น้อยๆ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง มากินนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ กินนำกันแซ่บๆ ข้าวเหนียวบ่มีดอก ป้าเดือนชอบกินข้าวก่ำ ไปซื้อข้าวก่ำอยู่ตลาดเพิ่นขายเบิด คาเฮ็ดแต่เวียกหลาย สั่วสิไปฮอด แม่ค้าขาเบิดหนีจากเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตลาดนัดก็คนหลายหลาย ป้าเดือนไปว่าสิถ่ายมาให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่าย คนหลายคักโพด เทิงเปิดเพลงเสียงดัง ป้าเดือนก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ว่าได้ถ่ายขากลับอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้เบิ่ง ก็ได้กับข้าวกับน้ำมาสู่ลูกเขาเจ้ากินอยู่ ป้าเดือนก็ซื้อของมาฝาก ซื้อขนมข้าวต้มมาฝากตามที่ป้าเดือนเคยไปเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็ซื้อมาฝากเด็กน้อยกิน เขากำลังเป็นบ่าวเป็นสาว เขากำลังกินเก่งเนาะค่ะเนาะ อดบ่ได้ ไปทางใดป้าเดือนก็ซื้อติดไม้ติดมือมาฝากประจำ เพราะว่าป้าเดือนมาอยู่นำเขาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ 20 ปีแล้ว น้องก็ได้ 20 ปีแล้ว ไล่ๆ กันขึ้นเนาะ เพิ่นก็ได้สอบเข้ามหาลัยเบิด อันบ่เบิดซุคนดอก ผู้หนึ่งไล่ๆ กันไปล่ะเนาะค่ะเนาะ ลูกเขาเจ้า 4 ปี เขาเอิ้นลูก 3 ปี 4 ปีสามคน ธรรมดาเพิ่นเอิ้นจั่งซี้แม่นบ่ ป้าเดือนก็บ่อันนั้น ลูกไล่ๆ กันนะ คือป้าเดือนน่ะ ป้าเดือนก็มีลูกไล่กัน ท้ายปีหัวปีคือกันเนาะ พอมาห่างก็มาห่างแต่ลูกหล้า ลูกหล้าป้าเดือนห่าง เพราะว่า ห่างมาหลายปีก็ เลยบ่ ได้ลูกได้เต้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเพิ่นให้ไปฝังยาคุมก็ไปฝังยาคุม บ่มีลูกมีเต้า ป้าเดือนก็เลยมาทำงาน รับจ้างเพิ่นจั่งซี้นะ เฮ็ดน้ำยาก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดดอก เพราะว่า ลิ้นป้าเดือนกินยาคักหลาย มันกินเผ็ดแหน่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันไอ ไอ ไอหลอดลมบ่ดีนำ คันกินเผ็ดแหน่เทิงไอเทิงสำมัก ก็เลยเอาธรรมดา เป็นตาแซ่บตาแซ่บน้ำยาเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาทูนำ กระชายก็ซุมป้าเดือนปลูกปีกายนี่นะ ตั้งแต่ก่อนนู้นป้าเดือนก็ปลูกคือกัน ไปหลกเอากระชายซุมปลูกแล้วมาใส่น้ำยาเนาะค่ะเนาะ ใบหอมก็เอาอยู่รอใกล้ๆนี่นะ ปลูกไว้มันพอได้กินอยู่ ใบอันหมู่นี้ก็บ่ได้ไปซื้อเขาดอกนี่ อยู่ต้นมันมีอยู่ เนี่ย ใบมะกรูดมะหยังก็บ่ได้ซื้อเขาดอก กระซงกระชายก็บ่ได้ซื้อ ไปขุดเอามานั่นเอาเบิดซุแนวเนาะค่ะเนาะ มีตั้งแต่อันนั่น แต่ป่าล่ะไปซื้อเขามา พริกคันตำมะกอหน่อยๆก็ไปเด็ดเอาอยู่ต้นมาเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าป้าเดือนก็ได้มาหลายอย่างอยู่ ไปตลาดป้าเดือน ก็ไปซื้อกล้วยมาไว้ ป้าเดือนว่าสิเฮ็ดห่อข้าวต้ม หวีก่อนว่าสิห่อก็เลยบ่ได้ห่อ มันคาฝนตกฝนลง ป้าเดือนก็เลยบ่ได้นั่น ซื้อมาหวีนี้ ป้าเดือนว่าสิห่อข้าวต้มลองเบิ่ง กล้วยป้าเดือน งามๆ บ่แพงดอกกล้วย ป้าเดือนไปซื้อมื้อนี้ ไคอยู่เพิ่นขายให้30 บาท ซื้อกล้วยมา กล้วย ช่วงนี้มันสิหน้าฝน กล้วยก็สิถูกแหน่เนาะค่ะเนาะ กล้วยหอมก็หวีละ40ก็บ่แพงปานใด เพราะว่าป้าเดือนชอบกินกล้วย กินกล้วยคุมื้อคุมื้อ ลางมื้อก็ ซื้อกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า บางครั้งก็ซื้อกล้วยตากมากินจั่งซี้เนาะ ซื้อมาไว้เป็นกิโลกิโล ซื้อมาไว้ยามนั้นป้าเดือนก็กินกับข้าว เฮาเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็กินบ่คือนั่นเนาะ คันเฒ่าแล้วจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่าผู้เฒ่าก็กินน้อยถอยลงคือเขาว่านะ คันอายุเข้ามาหาเลข 6 แล้วก็กินบ่คือกันกับผู้บ่าวผู้สาวเนาะค่ะเนาะ เฒ่าลงก็กินธรรมดา ป้าเดือนก็เลยเว้ายาว เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทั่วโลก ให้อยู่ดีสำบาย เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดอิหยังก็ให้ไปง่ายมาคล่องเนาะค่ะเนาะ ค้าขายก็ให้ราบรื่น ทุกอันทุกอย่าง ให้ย่อๆ เยงๆ ขึ้นไป กินบ่บกจกบ่ลง คือเพิ่นว่า เพื่อนใหม่มาก็ขอบคุณให้กำลังแรงใจป้าเดือน ให้ได้คิดเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นว่าล่ะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มากินข้าวนำป้าเดือนแซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ